คุณผู้ชมนะคะ
ข่าวไม่เอา
ตอนนี้ภาพยังเห็นชัดเจนดีอยู่
เอาเอาไป
เราจะให้ดู
มาโยนมา
ภาพไกลๆ ตอนนี้นะคะทางทีมสัตวแพทย์เองกำลังตรวจสอบ ภายในปากของแม่ช้างป่าตัวนี้นะคะ
ลูกช้างมีใครอยู่
ดูดูมีเจ้าที่คนนั้นอยู่วอลอยู่
มีหมอไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไปลิงก์กับเข็มเปล่า
อะไรนะ
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะ
เซตน้ำเกลือ เอาเอามาทั้งลังเลย
เจ้าหน้าที่กำลัง ทำงานเพื่อช่วยเหลือชีวิตแม่ช้างนะคะ
เอาเอาไซลิงหลอดเลือดลูกมาเลยค่ะ
และตอนนี้ทางทีมทีมสัตวแพทย์เองก็กำลังที่จะแบ่งแบ่งทีมกันนะคะเพื่อที่จะไป
เอาลูกลูก
ลูกช้างด้วยนะคะ
cover cover ดูให้ดีๆนะเพราะทางนู้นเงียบเสียง
คุณผู้ชมได้ยินเสียงชัดเจนดีอยู่นะคะ ดูกำลังจะให้จะให้ดูนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่เดินเดินเท้าเข้าไปด้านในค่ะ เพราะว่าทางแม่ช้างแล้วก็ลูกช้างเองเนี่ยก็
อาการนี้หมายถึงญี่ปุ่น
เขาก็จะไปไหนมาไหนก็จะเดินด้วยกันสองแม่ลูกนะคะแล้วแม่ช้างเองก็ ตามที่เขาเข้า
มองใจเหมือนลูกช้างป่าพิการ
โอ้ ทีมยิงทีมยิงยาฉันนี่นะ
พี่พี่เก่งนี่มาลูกช้างลูกช้าง เอาแน่มันเอาแน่
เฮ้ยมันหาแม่มันไม่ไรไอ้กิ๊ดวิ่งแล้วกิ๊ดวิ่งแล้ว วิ่งหาแม่มัน แล้วเราจะไปถ่ายรูปตอนอันนั้นแม่มันขึ้นมาแล้วโอเค
ฟื้นแล้วใช่ไหม
ฟื้นแล้วเดินแล้ว เดินแล้วเดินไปที่แล้ว
ก็ ทำงานให้กับหลวงปู่มาตั้งแต่ปีห้าเก้า
สองห้าห้าเก้า
อ่า ก็จนถึงปัจจุบัน ก็ดูช้างทุกตัวที่มีอยู่ในอำเภอทองผาภูมิช้างสำหรับช้างตัวนี้เราสังเกตเจอเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษา เจอครั้งแรก
เจอเจอสองแม่ลูก
อ่าสองแม่ลูกเนี่ย
ตอนนั้นลักษณะเขาเป็นยังไง
ก็มันเอะใจตรงที่แก้มเขาบวมนี่แหละ
คือเจอครั้งแรกก็คือเห็น
อ่า พอเขาบวมเราก็เลยต้องตามทุกวันเลยทีนี้ จนจนถึงวันนี้ หลวงปู่ให้ตามทุกวัน
เข้าสู่ทุกวันเลย
ครับ
คือพอว่ามีข่าวช้างเข้ามาในเขต ป่า ห้วยเขย่งเราก็เข้าไปดู
ตอนนั้นสภาพเขาเป็นยังไง
ก็ตอนที่เขาเข้าไปดูแล้วก็พอภายหลังมาก็เห็นว่าเขามีอาการ คางบวม แล้วก็บอกทาง หัวหน้าอุทยานบอกทางอะไรต่ออะไร ก็ผอ.ถมช่วยรายงานช่วยอะไรต่ออะไร ก็คือสลับกันไปบางทีก็อาจารย์ไปบางทีก็ไปด้วยกันกับผอ.ปฐม ยังไปดูช้าง
หลวงหลวงหลวงปู่ไปดูเองเลยเหรอคะ
ไปเอง มาอยู่ในเขตชุมชนนี้ประมาณ สามสี่อาทิตย์สามอาทิตย์นี้แล้ว ที่เข้าไปอยู่ในชุมชน เขาจะไปเรียนหนังสือ
หรือเขาจะมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เขาไปเรียนหนังสือ ไปเล่นสนามกีฬา
เอาน้องป่องเหรอคะ
<laughs> ด้วยกัน <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูก
เล่นกันสองคน
เข้าไปโรงเรียนไปสมัครเรียน แปลงหนึ่ง โรงเรียนท่ามะเดื่อ ไปสมัครเรียนท่ามะเดื่อกับคู่นี้หมด <laughs>
นี่มันออก
แล้วก็ไปเข้าโรงเรียนแปลงสาม ครูนี้หมด
ไม่มีครูสอน
<laughs> ไม่มีครูสอน แล้วก็เข้าหมู่บ้านเข้าไปจะขอนอนบ้านเขาแล้วมั้ง <laughs> หลายหน่วยงานมารวมกัน จากการประสานงาน ก็คือจากหลายๆกลุ่มที่ประสานกันช่วยกัน เพราะว่าช้างเป็นสมบัติของชาติ อย่างหนึ่ง ช้างก็เป็นยุทธปัจจัยอย่างหนึ่ง